สวัสดีค่ะ พบกับน้องลำไยไหทองคำนะคะ นี่ EP แรกนะ รูปร่างอวบหรือว่าผอมหรือว่ามีซิกแพคคะ
แล้วแต่ส่วนครับ บางส่วนก็อวบๆใหญ่ๆ ยาวๆหน่อย
อยากดูส่วนนั้นโอ้ย
มาแล้วครับผมครับสวัสดีครับผมจี้เข้ามาจี้เข้ามาจี้เข้ามา
แค่แดนสบู่สมุนไพรกันดอกบัวคู่
ผิวของผมเนี่ยมันตะโกนออกมาเลย โอ้โห ผิวมันดีมาก
อายอยู่เทิงน้องอยู่ตะลัก
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินเดิน
เปลี่ยนเพลงแล้วเหรอ นายโอ้แต่เหรอ